เย้ ผมกลับมาลงคลิปแล้ว เย้ เน็ตกลับมาดีแล้วครับ เน็ตดีแล้ว เย้ ในที่สุด โอ้ เน็ตดีก็ยังแหลกอยู่ดี วันนี้สิ่งที่มาทำคือ รีวิวไอคุ แต่ทีแรกผมทำเป็นคลิปแบบ ไม่มีเสียงไปแล้ว แล้วผมก็จะมา รีวิวอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นการ รีวิวในเซิร์ฟรวม เพราะว่าผมเก่งเกิน แม่งแย่งโกหมดเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน มันแย่งโกหมดเลย เป็นกูไม่เป็นโกไม่ได้ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ ได้เลยแล้วกัน โอเค มาละ คือผมจะ skill แรกจะเป็นการพุ่ง สามวิแย่งบอล ศัตรู และมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือแบนบอลต้องลอยอยู่บนอากาศถึงจะใช้ได้ แล้ว skill หนึ่งสามารถใช้ได้สองครั้ง เดี๋ยวถ้าบอลมาเดี๋ยวผมใช้ดู skill หนึ่งจะใช้ได้สองครั้ง ผมเปิด skill สอง skill สองจะเป็นการพุ่งไปฉกบอล ถ้าบอลเข้ามาใน hitbox แบบนี้ โคตรเจ๋ง โคตรโกง เหมือนจะมันจะใช้ได้สองครั้งนะครับ โอเค skill หนึ่งแบบบอลบนอากาศจะเป็นแบบนี้ มันขึ้นไปแย่งบนอากาศ และถ้า skill สองมันออกมาจากนอกโกเนี่ย มันจะเป็น snake shot ก็คือการยิงนั่นเอง โหค้าง ค้างเลย เรียบร้อยหมดเวลา เอาจริงๆแผ่นนี้ผมก็อยากได้ซาเอะอยู่ประมาณนึง แต่ว่าสูงไม่ได้สักที อีกรหัสหนึ่งที่เป็นรหัสรองผมใช้ เจ็ดสิบเอ็ด lucky spin ก็ยังไม่ได้โบคาสักตัว เกมนี้ต้องทำให้ดีที่สุดจะได้ได้ ulti แล้วก็รีวิว ulti ของไอคูมันจะ ไม่ต้องใช้บอลโอเค ผมไม่ชอบอย่างนึงคือ ตรงเวลาที่ โอ้ยแหลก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  มันโคตรแหลก เวลาที่เราอะกด skill สองไปแล้ว แล้วคือจบเกม จบเกมแล้วก็ มัน skill มันจะไม่รีให้ มันจะต้องมานับถอยหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันอยู่ๆมันก็มาด่าผมว่าพี่ชายทั้งที่มัน ทำทำกากเอง เออแล้วตอนผมเข้ามาเนี่ยมันมีคนพิมพ์ว่าสแปมด้วย โอ้ my god แบบบอลยังด่ากันว่าสแปม เซนใกล้มาละ การเป็นโกแล้วกด การเป็นโกแล้วกด skill หนึ่งบอลอากาศเนี่ยมันใช้ยากมากเลยนะ สวยเพื่อน หืม สวยจัง No ทำไมไม่ โอ้ Skibidi Skibidi โอ้ Sixth Sense ผมมาแล้ว มาดิ มาดิ loser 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 สวย เพื่อน ส่งดิเพื่อน ulti เพื่อนมันจะหมดแล้วน่ะ ulti เพื่อนหมดไม่ได้ใช้ ulti โอ้โห โดนแย่งอีก ทำไมมันยืนเฉยวะ Hell no man มาดิ skill แม่งขี้โกงเกิน เฮ้ยให้เลี้ยงไม่ได้ ก็ snake shot เอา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  snake shot ไม่ได้เฉย เอา เอาอะไรอ่ะ เฮ้ยเกม แต่ละอัปเดตโอ้ อี บี ดี มึง พวกนั้นมันก็เข้าไปใกล้ ทำไมวะน่ะเฮ้ย ไม่เข้าได้ไงวะ มันเข้าไปแล้ว พี่ชาย เมื่อกี้คือมัน เด้งเข้าไปฟึบแล้วมันก็เด้งออกมา เพื่อนมันโดนแย่งง่ายยังวะ แป๊บแป๊บแม่งก็โดนแย่งอีกแล้ว แล้วมันก็ยังมาว่าผมว่าผมก็อ่อน พี่ชายจะเป็นคนดีหรือไม่ โดนแย่งอีกแล้วกล้องหน้า ไกเซอร์มันยิงได้เลยนะน่ะ skill สองพุ่งยิงเลยอะ มาดิ โอ้โหแรก เฮ้ยเพื่อน แม่เมย จัดปลัดบอก เมื่อไหร่จะได้รีวิว ulti เนี่ยสงสัยต้องเข้าไปเซิร์ฟวี ตอนนี้จบเดี๋ยวผมเข้าไปเซิร์ฟวีไปรีวิว ผมว่าผมตัดตอนไปเล่นเซิร์ฟวีเลยดีกว่านะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไป ผมเปลี่ยนและค่อยรีวิว skill ulti พรุ่งนี้ดีกว่า เพราะว่า อืม ติดธุระ นิดหน่อย เดี๋ยวค่อยรีวิวพรุ่งนี้ ก็เล่น อีกสักตาหนึ่ง ถ้าตานี้ได้ ulti ก็น่าจะโชคดีหน่อย เดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็ต้องพรุ่งนี้ เพราะคลิปมันจะยาวเกินไป นี่ skill มันไม่รีให้อีกแล้วมันอัพ cooldown มาอีกแล้ว โอ้แม่งกระโดดไปคนละทางกับที่เดินเลยโอ้ โอ้อะไรวะ กระโดดคนละทางกับที่เดินโอ้ กองหน้าออกอีกหนึ่งบ้า โอ้บอลนะ บอล แหมไอ้ก็ ตึงไป มันก็จะแย่ง ไม่แย่ง มา Snake Shot Snake Shot ปุ้ง มันก็จะเป็นการยิงซิกแซกแบบนี้เรียบร้อย ยิงซิกแซกแต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ และ sixth sense ผมมาแล้ว ประสาทสัมผัสทั้งหก คลิปจะสิบนาทีแล้ว ถ้าผมทำประตูนี้ได้ คลิปจะจบ โอ้โหมันไม่ทันนะอะไรอ่ะ บอลมันควรจะหยุดนิ่งไหมอ่ะทำไมมันไม่หยุดนิ่งอ่ะ อ่า sixth sense ใช้ครั้งเดียวหมด what the hell bro sixth sense ใช้ครั้งเดียวหมดมันต้องสองครั้งไม่ใช่หรอ ผมจะเล็งยังไงวะ โอ้เฮ้ยรับได้เฉย อ่า เจอกู Skibidi Skibidi อ่ะฮะ ผมโดนเกียร์อีกแล้วโอ้ โอ้ จบหมดสิทธิ์ อะไรอ่ะ แม่งเอ้ย ดีที่สุด จี เค เย่ เอฟ นูบ ถูกวะเนี่ย เอ้ย บี นี่วะ ประตูได้คลิปจบ โอเค ฉันจะลองดู ฉันจะพยายาม โอ้นึกว่ามันจะแย่งโอ้ โอ้ แม่งอะไรอยู่วะ แม่งสิบสองนาทีแล้วเนี่ย เออติมาแล้วไม่ต้องรอตรงนี้ มา สกิลแรก สกิลครอบบ้าจะเป็นการแย่งบอลศัตรู แต่ดูแล้วน่าจะต้องมงก่อน สกิลสองจะเป็นการมง เป่ง ก็เข้าไปกินสกิลครอบบ้าเนาะสวยครบครบครบฮ่าแม่งไกลขนาดนั้นมันไม่ได้โอ้ hitbox แม่งอย่างกากเลยโอ้ hitbox โคตรกาก hitbox เกม งูโดนงูรัดเรียบร้อย skill ยิง Oh my god Oh my god โป้งเรียบร้อย คลิปจบแล้ว โอเค